สวัสดีครับผมในวันฝนตกนะครับที่บ้านนะครับกลับมาบ้าน ก็ก่อนที่จะทำงานก็มาโค้ดกันนิดนึงนะฮะ coding กันนิดนึงกับ อ่า บอร์ด นะครับบอร์ดโครงงาน iot แล้วก็ robot นะครับ WiT สามสิบสอง V สอง นะครับซึ่ง จะใช้ ไอ ดี อี ในการ coding นะครับในการ programming ก็คือเป็น kbide นะครับซึ่งเป็น ไอ ดี อี ฝีมือของคนไทยนั่นก็คือบริษัท Asia Maker นะครับเป็น พี่ทีมงานที่สุดยอดจริงๆนะครับ นะฮะ แล้วก็ มี kidbright Community ในการ เป็น ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็น ผู้สนับสนุน support หรืออะไรนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ อ่า นะครับมาดูกันนิดนึงนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องของมอเตอร์นะครับมอเตอร์แล้วก็มีการแสดงผลที่ จอ โอ แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็แสดงที่ตรงกลางนะครับแสดงเทคตรงกลางของหน้าจอนะครับใช้คำว่า move forward ก็คือเลื่อนไปข้างหน้านะ นะครับแล้วก็ใช้ฟอนต์ Arial เอ็ม ที สิบหก point นะฮะสิบหก point ทีนี้แล้วก็ display สั่งมันแสดงแล้วก็มีการ move forward speed ไปเท่าไหร่เอาสักไม่ต้องเอาเยอะนะครับผมเอาสักห้าสิบก็แล้วกันเนาะอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หยุดสัก สามวินาทีนะครับ สามพัน millisecond สามวินาที แล้วก็เคลียร์ไปเคลียร์ในส่วนของ text move forward ก็คือเดินไปข้างหน้าไป ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการเดินไปข้างหลังนะครับในส่วนนี้เป็นอ่า loop function นะครับก็คือกระบวนการเหมือนกับว่า loop ก็คือเสียบไฟปุ๊บนะเสียบไฟเข้าบอร์ดปุ๊บมันก็จะทำงานวนๆซ้ำๆอยู่ตรงนั้นนะครับ วนซ้ำจน อ่าปิดกระบวนการ ปล่อยไฟนะฮะอ่ามาดูตรงนี้ครับ clear display ก็ก็เคลียร์หน้าจอออกนะครับแล้วก็สั่งให้ อ่าหน้าจอแสดงคำว่า move backward นะฮะด้วยฟอนต์ ชนิดเดียวกันนะครับขนาดสิบหกเท่ากันแล้วก็ สั่งให้แสดงผลก็คือ display แล้วก็ move backward at speed อ่าถอยหลังนะฮะ move backward ก็คือถอยหลังสมมติว่า speed สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ delay แล้วก็ให้มันหยุด ไม่ใช่ว่าหยุดนะครับ คือให้ทำกระบวนการถอยหลังเนี่ย สามวินาทีมันก็จะถอยหลังสามวินาที นะครับอ่าหลังจากนั้นนะมันก็จะวนขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ทำซ้ำเดินหน้าใช่ไหมอ่าแสดงเทคก่อน นะครับแล้วก็เดินหน้า ใช้มอเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เดินหน้า สาม วินาที แล้วก็ถอยหลัง สาม วินาที เดินหน้า สาม วินาที ถอยหลัง สาม วินาทีนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ทีนี้ในส่วนของโค้ดนะครับ พอลากบอกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีประมาณนี้ครับ อยู่ในฟังก์ชัน loop นะฮะ อ่า ก็ตามนี้ครับ เราเขียนอะไรเข้าไปมันก็จะขึ้นตามนี้เลย โอเค ดู COM port นิดหนึ่ง น่าจะ COM สิบห้าเหมือนเดิมเนาะ ผมยังไม่ได้ดูนะครับ โอเค compile and run นะครับ อ่า ก่อนอื่น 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 ผมต้องจับมันก่อนนะ นี่ อ่า โอเค เห็นไหม อืม นะครับ อืม ชึบ อืม จับไว้ จับไว้ มายัง uploading กำลังอัปโหลดนะครับ กำลังอัปโหลดนะครับ ชื่อตึ๊ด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  นี่ไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์โครงสร้างที่มันแบบว่า สมบูรณ์สวยงามอะไรหรอกครับ มันทำได้นะครับ มันทำได้ อ้าว เดินหน้า อันนี้เดินหน้า มัน มันเร็วอะเนาะ มองไม่ค่อยออก อันนี้เดินหน้านะครับ เดินหน้า ถอยหลังนะฮะ ถอยหลัง เดินหน้านะครับ เดินหน้า มันหมุนเร็วอ่ะ มันหมุนเร็ว มันก็เลยมองไม่ค่อยออก เดี๋ยวปรับให้มันช้านะครับ นี้ backward forward อ่า สลับกันซะงั้น แต่ว่า อ่า สลับ text เฉยๆครับ สลับ text อ่า นี่ไงครับ อืม อ่า ถ้าถอยหลังจะเป็นไฟสีแดงครับ ถ้าเป็นเดินหน้าเป็นสีเขียว ซึ่งจะมีในบอร์ดเนี่ย จะมีให้เรา test บอร์ดอยู่ว่า ถ้ามอเตอร์เดินหน้าเนี่ยนะครับ ไฟมันจะเป็นสีอะไร ก็แสดงว่าถ้าเป็นสีเขียวก็คือเดินหน้านะครับ แสดงว่าเราต่อสายถูก นะครับ มา มันล้ออาจจะบิดๆเบี้ยวๆไปนะ ก็เรื่องของล้อนะฮะ แต่ว่ากระบวนการก็ได้อยู่ประมาณนี้ เดินหน้า ถอยหลังนะ ไฟแดง เดินหน้าไฟเขียวนะฮะ ถอยหลังไฟสีแดง เดินหน้าไฟสีเขียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อย มาเล่นกันในแลบอื่น แต่ว่าตอนนี้เขียนบทความไว้รอแล้วนะครับ เนี่ยมีอุ๊ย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  มีไฟด้วยนะฮะ โอเค เจอกันนะครับ บทความเร็วๆนี้นะครับ ผมรวบรวมไว้อยู่นะครับ โอเค สวัสดีครับ